เดินหน้าจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการป้องกันยาเสพติดนะครับ ปลุกเปลี่ยนปราบแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับก็ได้มีการปล่อยแถวกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจและส่วนที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสถานบริการสถานประกอบการ และสถานบันเทิง จัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการป้องกันยาเสพติด เพื่อป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ซึ่งทางศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดยะลา มีเป้าหมายในการตรวจสถานบริการในเขตเทศบาลนครยะลาจำนวน เก้า แห่งนะครับ ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวนะครับว่าก็ได้มีการสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมกัน ในการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาด จึงได้กำหนดเป้าหมายในการลดระดับความรุนแรงของปัญหายาเสพติดให้ได้ภายในหนึ่งปี เพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยจังหวัดยะลานะครับถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เป็นพื้นที่เป้าหมายที่จะต้องเร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด ระยะเร่งด่วน สาม เดือน ระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ